กับทางด้านคุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบลไทยพาณิชย์ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ที่ทางตลาดหุ้นเป็นยังไงคะพี่
อุ้ย อุ้ยทำไมเสียงเสียงพี่ม่อนเด็กจังเลยครับเนี่ย เออ
<laughs> พี่ม่อนอายุน้อยลง
อ๋ออินน้อยลงนะโอ้คงน้อยลงเยอะเลยอ่ะ
<laughs> วันนี้พี่ม่อนติดงานค่ะ
อ๋อเหรออืมติดงาน
ใช่ก็เลยมาใช่
ก็งงนะเสียงน้องนุ้ยวันนี้วันพฤหัสเหรอปะนะครับอืม
ป่าวันนี้วันพุธแต่ว่านุ้ยมาวันนี้ตลาดหุ้นเขียวนะคะ
เออ เขียวเลยอย่างนั้นเปลี่ยนวันเถอะอย่างนั้นอ่ะ เออครับ
<laughs> เห็นไหมไม่เกี่ยวกับนุ้ยเกี่ยวกับวันนั่นเองเนาะ
ใช่ใช่งั้นเปลี่ยนวันเถอะให้ให้มาวันอื่นที่ช่วงพฤหัสอ่ะจะจะได้ขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
น่าเดี๋ยวเปลี่ยนวันเดี๋ยวเปลี่ยนวันละ
อืม
<laughs> ถือว่าดีไหมคะพี่ตลาดหุ้นบวกแบบนี้
นะเออ บวกนะเออบวกใช่ แต่ว่า แต่ว่าหุ้นหุ้นที่ไม่ใช่หุ้นใหญ่อ่ะมันลงกับเกือบหมดเลยนะ
ค่ะ
อืม โดนโดน take profit อ่ะนะครับ ที่เซ็ตขึ้นก็ ก็ขึ้นไม่กี่ตัวเองอะนะครับ อืม ขึ้นเนี่ยไล่เลยก็คืออ่าแอดวานซ์นะแอดวานซ์กลุ่มแบงก์ก่อนกลุ่มแบงก์มาเกือบเกือบทั้งกลุ่มบวกประมาณหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์
แอดวาน อืม ค่ะ
แล้วก็ปูนใหญ่ที่งบออกมาดีนะครับ แล้วก็จะมีแอดวานซ์อินทัชปรับตัวขึ้น นอกนั้นก็ ก็มีบวกบ้างประปรายแต่ที่เห็นคือจะเป็นสีแดงมากกว่านะ
อืม
ที่ดู ticker ตอนนี้ แล้วก็ดูถ้าดูจำนวนหุ้น
ค่ะ
ทั้งตลาด ลงหกร้อยห้าสิบหกตัวขึ้นห้าร้อยเก้าสิบนะ เออก็แปลกอยู่นะตลาด
อืมแต่ว่าตลาดบวก
เออเซ็ตเขียว แต่ว่า หุ้น ลง
ค่ะ
มากกว่าขึ้นนะครับ ก็เป็น big cap แหละนะฮะที่ ที่ดันเม็ดเงินมีเม็ดเงินเข้ามานะทีนี้น่าจะเป็นสถาบันแหละ
อืม
อืมที่ซื้อนะครับหรือว่าต่างชาติอาจจะ อาจจะกลับเข้ามาซื้อ แต่ว่าก็ยัง
ค่ะ
โอเคมันดีอ่ะก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้า เราต้องดูจุดถอยจุดหนีไว้บ้าง ถ้าเกิดว่ามันมันเริ่มย้อนกลับมาต่ำกว่า ตอนเช้าบอกประมาณหนึ่งห้าเจ็ดห้าใช่ไหมก็บวก
ค่ะ
ขึ้นอีกห้าจุด ถ้าต่ำกว่าหนึ่งห้าแปดศูนย์นะครับ
หนึ่งห้าแปดศูนย์
ก็คือ trailing stop นะครับ ต่ำกว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยดีละ
อืม
ทิศทางก็อาจจะเริ่มอ่อนตัว ต้องระวังเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าตลาดมัน ขึ้นมา สามสี่ วันแรงมากแรงค่อนข้างแรงนะครับ เป็น อาจจะต้องชะลอตัวบ้างนะครับเพื่อลดความร้อนแรงทางทางด้านของ
อืม
เทคนิคนะครับ แล้วก็ไม่รู้ที่ตรงนี้เหมือนเหมือนตลาดมันสัมพันธ์กับ กับตลาดฟิลิปปินส์อ่ะ อืมครับจับตามาหลายครั้งแล้ว
อืม
อืม เหมือนฟิลิปปินส์เป็นตัวนำก่อนอ่ะนะครับ แล้วก็ไทยตามมาทีหลัง
ค่ะ
ก็ เผื่อเผื่อเป็นจุดถอย หรือว่าจุดเตือนอย่างหนึ่งเหมือนกันนะว่า เออตอนนี้ฟิลิปปินส์เริ่มตื้อๆแล้วนะครับจากที่ขึ้นมาแถวจุดสูงเดิม
อืม
ถ้าเซตตามมันก็อาจจะตื้อๆบริเวณนี้ก็ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่ะ
เอ่อระมัดระวัง หน่อยพรุ่งนี้ก็มีงบสผ
อืม พรุ่งนี้
นะฮะ จะเห็นว่าราคามันนำลงมาละ ก็คือ bottom line เป็นขาดทุนนะครับจากสองรายการหลักก็คือเรื่อง
อืม ค่ะ
ขาดทุนจากการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงราคาน้ำมันนะครับแล้วก็ไอตัวค่าใช้จ่ายภาษีลอตบัญชี
อืม
แล้วก็ไปดูไส้ใน ไอ core earning
อืม
ก็ ดูไม่ค่อยดีนะเออ
ค่ะ
จากไอตัวราคาก๊าซปริมาณขายก๊าซที่มันที่มัน drop ลงนะครับแม้ว่าน้ำมันมันจะขึ้นแต่ว่า
อืม
เหมือนกับยังไม่ค่อยได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยกดดันแนวสผเนี่ยถ้าวัดแนวรับไว้ให้เนี่ย
ค่ะ
แต่มองก็ยังน่าซื้อนะแต่ต้องรออ่อนตัวลงมาก่อนนะ ดูแนวรับที่ที่น่าจะจะอ่อนตัวลงมาก็แถวประมาณ เก้าสิบสาม บาท
เดี๋ยวนะคะ
เก้าสิบสาม บาท เก้าสิบสามจุดห้า นะครับถ้าใครจะซื้อตัวนี้ก็ รออ่อนตัว ลงมาก่อน ค่อยเข้า
สพนะคะ
นะครับตัวสผ
อืม
ส่วนหุ้นที่อัปเดตนะครับ อืมช่วง ช่วง ช่วงไหนช่วงเที่ยงนะครับเห็น
ค่ะ
เอ ที พี สามสิบ มานะ
เดี๋ยวนะเอทีพ
นะครับไม่รู้ใครขายทันหรือเปล่าก็
ี
ที่เคยให้แนวต้านไว้ประมาณ สองจุดหนึ่ง มันขึ้นไป สองจุดสอง แต่ไม่เป็นไรถ้าขายไม่ทัน ยังถือต่อได้นะครับโดย
ค่ะ
โดยถ้าจะขึ้นได้ต่อเลยนะไอ้สำหรับคนคนที่มีของอยู่นะ
ค่ะ
เออไม่ได้บอกให้ซื้อนะนะครับแต่คนที่ไม่ได้ซื้อตามแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนแรกอะเดี๋ยวจะแบบ
สำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะ อืม
เออเข้าใจผิดนะฮะทีนี้ผมต้องย้ำให้มันชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ
ค่ะ โอ้
สำหรับคนมีของอยู่นะครับอืม ตอนนั้นแนะนำไปก็คือเข้าใจว่าอยู่ที่ประมาณสักทุนประมาณ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง หนึ่งจุดเก้าสอง อะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะขึ้นได้ต่อนะไม่ควรต่ำกว่าประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับให้ล็อก profit ถ้าเริ่มต่ำกว่าไม่ค่อยดีละนะครับล็อก profit ไป
ค่ะพี่
ส่วนด้านบนด้านบนมี สองจุดหนึ่ง เหมือนเดิม สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง แนวแรกนะครับแล้วก็ถัดไป มากกว่านั้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า
สองจุดห้า
ตัว เอ ที พี สามสิบ นะครับ
ค่ะ
ส่วน ส่วนตัว ออลินะครับออลิ
ตัว ออริค่ะ
ออลิมีมีลางสังหรณ์ว่าอาจจะอาจจะพักบ้างนะครับแต่ที่แรลลี่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้สิบเอ็ดบาท สายมันจะใกล้จบละนะครับที่ขึ้นมาแรงๆโดยตอนนี้
เบี้ยว
ถ้าเกิดว่าเริ่มเริ่มต่ำกว่าประมาณ สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปด ไม่ค่อยดีแล้วนะอาจจะอาจจะพักลงมาถึงประมาณสัก
ค่ะ
สิบจุดสี่ สิบจุดสาม นะครับใครที่ยัง ยังของค้างอยู่มีอยู่ก็อาจจะ อาจจะขายไป
ขายไปบ้างเนาะ
โดยเฉพาะเอ่อใช่ขายบ้างเดี๋ยวหมดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวไปหาตัวใหม่
ค่ะ
นะฮะอืมถ้าต่ำกว่า สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปด ไม่ค่อยดีละอาจจะย่อมาสิบบาทต้นๆอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือตัวอาลีนะครับ
ค่ะพี่
ที่เห็นเริ่มดีขึ้นมานะแต่ที่ตามตามหุ้นที่ตามตามก็คือ ดับเบิลยู ไอ ไอ เค ครับ
ดับเบิลยู ไอ ไอ เค
อืม
ตอนนี้ห้าจุดสามห้า
ที่บอกว่าเฮ้ย ยืนห้าจุดสองห้า ได้ดีนะ เออ นี่มันเริ่มยืนได้ละ
ค่ะ
แล้วก็ volume เข้าด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าใครมีอยู่โอเคถือต่อนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วประมาณ ห้า บาทต้นๆ
ค่ะ
คนที่ติดอยู่นะ ติดอยู่ ยอดสูงๆประมาณ ห้า บาทปลายๆนะครับ
อืม
ผมมองให้ซื้อเฉลี่ยได้
ค่ะซื้อเฉลี่ยได้นะ
อืม นะครับ ใช่ ซื้อได้เลยสำหรับคนที่ติดสูงๆนะประมาณ
ค่ะ
ห้าจุดห้า ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด นะครับ ซื้อเฉลี่ยได้
อืม แล้ว place ล่ะคะ place
ส่วน เพส เพสก็ได้อยู่นะครับ เพสก็แนะนำไปตอนเช้ากับพี่ม่อนนะครับ ก็ยังได้โดย
ค่ะ
มอง ถ้าไม่ผิดเหมือน ตรงนี้อาจจะจบสี่ไปแล้วแล้วกำลังฟอร์มจะเป็นห้าก็ได้นะครับ
ค่ะ
โดยก็แล้วแต่ก็ต้องมีจุด cut loss ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
สมมติว่าตลาดมันตุ้มลงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมว่ามันก็อาจจะ อาจจะมี panic ย่อยๆก็ได้นะนะครับเราต้องระวัง
อืม
ในทางลงเหมือนกัน โดยต่ำกว่า สามจุดสี่แปด cut loss นะครับตัว
สาม
ตัวเพลสคือ สามจุดห้าศูนย์ นะ
ค่ะ
ครับ แถวเนี้ย ด้านบนมอง target สี่บาทนะครับ ด้านของตัวพีโมก็ได้อยู่ครับ
บน
สามบาทเนี่ย
พีโม
ผมว่าซื้อได้นะ แล้วก็ต่ำกว่า สามจุดเก้า cut loss นะครับพวกพงพวกพงก็ ห้าบาทต่ำกว่าไม่ดียังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
เอ แอล ที ยังก็ยังได้นะ เออ ยังมอง
เอ แอลที
เก้าจุดสี่ ไม่ต่ำกว่ายังได้อยู่ อันนี้คือให้ถือ คนที่มีอยู่แล้วนะครับ ให้ถือ
ค่ะ
นะฮะ โอเค ส่วนตัว อี พี จี ก็นิ่งๆอยู่นะ ถือได้นะครับ
อีพีจีนิ่งๆ เดี๋ยวนะ
อืมตัว
อีพี จี นิ่งๆ
ตัวโพลีน
อ่า โพลินเป็นไงบ้างคะ
โพลีนอย่าเพิ่งซื้อนะครับ อืม ตอนนี้คือโมเมนตัมอาจจะอาจจะลงมาที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ได้
ค่ะ
แต่ระยะสั้นนะครับ อาอาจจะมี rebound จากตรงตรงนี้ให้ให้รอคนติดอยู่ให้รอ rebound รอบหน้าค่อยออกของนะครับ
ค่ะ
ด้านของ ซีรีส์ เอช หนึ่งเจ็ดยังไม่ทำอะไรมันจะ
ซีรีส์ H ค่ะ
cut loss ไปแล้วนะ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับใจเย็นเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า
หนึ่งเจ็ด ตอนนี้เก้าแปดแปดนะ
ว่าจะ ควรจะ short หรือ long ดีนะครับ
ค่ะ
อืม ส่วนทองคำ
ทองคำ
หนึ่งพันสองร้อย
หนึ่ง
หนึ่งเหรียญนะครับ
หนึ่งเหรียญ
ดูให้หนึ่งหนึ่งเก้าห้าแต่ถ้าต่ำกว่าออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ
สำหรับที่ Open Long ไป
อืม
ครับ
ค่ะ ก็
ตัว spot หนึ่ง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 เก้าห้าต่ำกว่า
ค่ะ
พักไปก่อน ครับ
อืม ได้ค่ะ ครบถ้วนเนาะ
ครับ
หุ้นทองคำทีเฟก <laughs>
เออครบถ้วน
ครบถ้วนค่ะ
หมดไส้หมดพุงเหมือนเดิมครับ
<laughs> ได้ค่ะพี่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาล้วงไส้กันต่อนะคะ
ได้ครับผมยินดีครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมครับ
ค่ะสวัส